สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มา พาน้องครีมนะครับ มาเดินป่านะครับ มาเรียนรู้ การหากินทำตามธรรมชาตินะครับ ก็มีคุณแม่ลินลินนะครับ แล้วก็พี่โดโด้นะครับ เป็นครูสอนนะครับ ในการดำรงชีวิต ในป่านะครับ ถ้ามาคนเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้กินต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวจะ พาแลนจ้า ก็ฝึก ให้น้องครีมนะครับ ได้เดิน ได้เรียนรู้นะครับ ตรงไหนมีหลุม ตรงไหนมีบ่อ ตรงไหนมีโคลน ตรงไหนต้องระวังนะครับ ต้องให้ คุณแม่แล้วก็พี่โดโด้นะครับ เป็นคนสอนนะครับ ซึ่งโดโด้ก็เป็นช้าง หนุ่มนะครับ ที่ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้จักตื่นนะครับ เหมาะสำหรับเป็นครูนะครับ ครูช้างเด็กนะครับ ที่ กระล็อกกระแลกนะครับ นี่ก็มาเรียนรู้เรื่องการกินต้นไผ่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้องเป็นอิสระด้วยนะครับ ได้วิ่งเล่นนะครับ ได้เดิน ได้แบบไม่ต้องบังคับนะครับ น้องครีมก็ กล้าเดินออกจากฝูงแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะฉลาดขึ้นนะครับ หากินแบบ มียอดเขียวๆนะครับ แต่คุณแม่ก็อยู่ทางนี้นะครับ ก็พี่โดโด้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า สาวน้อยตาหวานเราจะไปจะแตกแถวนะครับ เนื่องจากว่า คุณครู เป็นครูเรียบร้อยนะครับ ถ้ามาเบอร์ดี้นะครับ แล้วก็พี่แป้งนะครับ รับรองได้วิ่งแน่นะครับ ดินบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมน้ำน้ำหลากนะครับ เป็น บริเวณโคลนก็ยัง นี่นะครับ เวลาน้องช้างเหยียบย่ำก็ยัง ลึกอยู่นะครับ ยังไม่แห้งดีนะครับ แต่ก็ต้นไผ่ต้นนี้นะครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ที่อื่นก็คือใบไผ่ร่วงแล้วนะครับ เป็นฤดู ผลิใบแล้วนะครับ เขียวมากนะครับกินอย่างอร่อยเลยนะครับ มาดูความน่ารักของเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะพาเดินไปไหนต่อนะครับรอรับชมกันเลยนะครับ ลูกสาวแม่ๆไปแล้วเด้อนู่น เดินสำรวจป่าไปทางนู้นนะครับโอ้โหนางช่างกล้าหาญมากนะครับ ดูน้องครีมนะครับ เริ่มจะไม่กลัวแล้วนะครับ เดินออกจากแม่ไปไกลแล้วนะครับ แอบถ่ายก่อน สาวแม่แม่ เดินสำรวจดีเหลือเกิน โอ้ไม่ใช่โคลนจะไม่ใช่จะติดติดติดโคลนแล้วครับติดลม หากินต้นอะไรนะข้างครีม ต้นไม้เขาอีก ดู ก็ได้เล่นนะครับได้เล่นได้ปล่อยนะครับ ไม่ต้องมีคนบังคับนะครับได้เดิน สำรวจป่านะครับเป็นประสบการณ์ของ น้องนะครับ ไปอนาคตน้องก็มีลูกมีอะไรก็จะได้สอน ลูกต่อนะครับ มาทางนี้แล้วเนี่ย โค้งมาแล้วครับ <laughs> รู้ว่าพ่ออยู่ตรงนี้เด้ทีม ในการชำเลืองมองด้วยนะครับ ต้นไม้อีก อันนี้ก็คือเป็นป่านะครับเป็นป่าไม่ไม่มีเจ้าของนะครับเป็นของหลวงนะครับ หักได้นะครับ ถ้าไม่มีคนเห็น มีการไปโชว์คนเดียวอีก ครีมไว้แม่อยู่ทางนี้ด้วยครีม บริเวณนี้ก็จะเป็นรอยน้ำท่วมหมดเลยนะครับในป่านะครับเป็นทางน้ำนะครับ แล้วก็จะไหลเข้าไปทางหมู่บ้านนะครับ คลอง ประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ป่านะครับ โอ้ ลูกสาวแม่แม่นี่ โค่นให้ได้โอเค นางเริ่มเรียนรู้แล้วนะครับเริ่มเรียนรู้ เริ่มรู้จัก ใช้ชีวิตในแบบธรรมชาติได้แล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกลัวนะครับเหมือนตอน ตอนน้ำท่วมนะครับตอนน้ำท่วมน้องครีมกลัวมากนะครับเข้าป่านี่คือจะวิ่งออกจากป่าอย่างเดียวเลยนะครับ มาแล้วกลับมาหา กลับมาหาแม่กลับมาหาพี่โดโด้ ไม่มาครับเดิน มีการเดินเลยไปทางนู้นอีกนะครับ ไปแล้ว ไม่กินนะครับสำรวจนะครับ จะเป็นกรมป่าไม้หรือเปล่านะครับในอนาคต ได้รองเท้าบูทใหม่ด้วยนะครับมัน กลับมาแล้ว กินต่อ อันนี้ก็จะเป็นแม่ลินลินนะครับเป็นแม่ของน้องครีมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม แม่ลินลินก็เริ่มตั้งครรภ์ได้ สิบห้าเดือนเลยนะครับ เป็น เป็นลูกในท้องก็คือเป็นลูกของโดโด้นะครับ ได้สิบห้าเดือนนะครับเดี๋ยวไม่นานก็น้องครีมก็คงจะ ได้มีน้องนะครับมาวิ่งเล่นด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมนะครับ พาเด็ก เด็กๆตาหวานนะครับมา เดินเล่นนะครับมา รีแลกซ์นะครับมาใช้ชีวิตในป่านะครับฝึกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ